เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนความมั่นคงของชาติเลยทีเดียวครับ เพราะมันพุ่งเป้าไปที่บุคคลระดับสูงสุดของประเทศ พร้อมกับคำถามที่ว่าอธิปไตยของชาติถูกปล่อยปละละเลยจริงหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้อ้างอิงจากข้อมูลในแหล่งข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนครับ คือต้องบอกว่าแหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยเขาไม่ได้พูดอ้อมค้อมเลยนะครับ เปิดประเด็นมาด้วยคำกล่าวหาที่รุนแรงมากๆ คือการบอกว่ากลุ่มอำนาจที่ควรจะปกป้องชาติ กลับกลายเป็นผู้ที่ค้าขายผลประโยชน์ของชาติเสียเอง แล้วคำถามก็คืออะไรล่ะครับที่เป็นชนวนของข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงขนาดนี้ ในตอนนี้เราจะลองย้อนรอยไปดูเส้นทางของเรื่องราวกันทีละขั้นเลยนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงตามที่แหล่งข่าวได้ประติดประต่อเอาไว้ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่บุคคล สาม คนด้วยกัน ดังนั้นเพื่อที่เราจะเข้าใจข้อกล่าวหาทั้งหมดได้ เราต้องทำความรู้จักกันก่อนครับว่า สาม คนนี้คือใคร คำว่าสามปอนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย มันไม่ใช่แค่ชื่อเล่นธรรมดานะครับ แต่มันคือคำที่ใช้เรียกกลุ่มนายทหารจากบูรพาพยัคฆ์ที่เรียกได้ว่ากลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จในช่วงรัฐบาลคสช และมีอิทธิพลอย่างสูงต่อทิศทางของประเทศเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าชื่อเนี่ยก็คือตำแหน่งที่แต่ละท่านดำรงอยู่ในตอนนั้นครับ ลองดูนะครับ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทย นี่คือสามเสาหลักที่ดูแลเรื่องความมั่นคงและอธิปไตยของชาติโดยตรงเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหาที่จะตามมาเนี่ยมันหนักหน่วงขึ้นไปอีก เอาละครับ พอเรารู้จักตัวบุคคลแล้ว ทีนี้เราลองมาดูที่สถานที่เกิดเหตุกันบ้าง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของข้อกล่าวหาทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่มากๆ บนพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องราวมันเริ่มขึ้นแบบนี้ครับ จู่ๆก็มีโครงการก่อสร้างขนาดมหึมาเนี่ยผุดขึ้นมาในพื้นที่ชายแดนที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อน แค่การปรากฏตัวของมันอย่างเดียวก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วโครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่โครงการเล็กๆ ธรรมดานะครับ จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารมาก มีความเชื่อมโยงกับคนระดับสูงของกัมพูชาด้วย และที่สำคัญที่สุดที่น่าตั้งคำถามที่สุดเลยก็คือ มันไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยต้องรับผิดชอบโดยตรงเลยครับ แต่ว่าประเด็นที่แหล่งข่าวเขาชี้ให้เห็นว่ามันสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องว่ามันใหญ่แค่ไหน แต่เป็นคำถามที่ว่ามันสร้างที่ไหนกันแน่ ซึ่งมันไปเกี่ยวกับเรื่องเส้นเขตแดนและอธิปไตยของชาติเราเต็มๆเลยครับ แล้วเรื่องนี้มันบานปลายไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เพื่อจะหาคำตอบเนี่ยเราต้องมาไล่เรียงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตามข้อมูลที่แหล่งข่าวเขารวบรวมเอาไว้เลยครับ ไทม์ไลน์นี้มันเผยให้เห็นภาพที่น่ากังวลมากๆเลยครับ คือมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เริ่มมีการก่อสร้าง ผ่านไปแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ มีรายงานแล้วว่าตัวอาคารที่สร้างเสร็จเนี่ยอาจจะล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสาม ครับ ที่มีข้อกล่าวหาว่ามีการสร้างถนนจากฝั่งไทย เพื่อเข้าไปอำนวยความสะดวกให้เลย และที่พีคที่สุดก็คือ ตลอดหลายปีที่ว่ามาเนี่ยมีการร้องเรียนไปถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงตลอด แต่เรื่องกลับเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น สำหรับแหล่งข่าวแล้วเนี่ยหลักฐานที่มันชัดเจนที่สุดที่จะเถียงได้ยากที่สุดก็คือถนนเส้นนี้นี่แหละครับ คือการที่มีถนนตัดจากฝั่งไทยตรงเข้าไปที่คาสิโนเลยเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแบบที่ปฏิเสธไม่ได้เลย พอมีปัญหาเกิดขึ้นในพื้นที่แบบนี้ คำถามมันก็ต้องพุ่งตรงไปที่คนที่มีอำนาจสูงสุดในตอนนั้นใช่ไหมครับว่าเอ๊ะพวกเขาตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไง หรือว่าไม่ได้ตอบสนองอะไรเลย เมื่อมีรายงานปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่ทุกคนจับตามองก็คือท่าทีและคำตอบจากผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลตอนนั้น ซึ่งแหล่งข่าวก็ได้บันทึกคำพูดสำคัญสำคัญเอาไว้ด้วยครับ และนี่คือคำตอบแรกที่ถูกอ้างถึงครับ มาจากรัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้นเลย เป็นการปฏิเสธแบบชัดเจนเลยครับว่าไม่มีการรุกล้ำอธิปไตย แล้วก็ตามมาติดๆด้วยคำพูดที่ถูกอ้างจากท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งทางแหล่งข่าวเนี่ยเขาก็นำเสนอในมุมที่ตีความได้ว่า เหมือนเป็นการยอมรับสภาพไปแล้ว หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าปัญหาเนี้ยมันอาจจะควบคุมไม่ได้แล้ว พอรวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยแหล่งข่าวก็ได้สรุปข้อกล่าวหาหลักๆ ออกมาเป็น ห้า ข้อด้วยกันครับ ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่ เรื่องการปล่อยให้มีการลุกล้ำอธิปไตย การอำนวยความสะดวกด้วยการสร้างถนน ไปจนถึงการปล่อยให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทา ชุมชน แรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับ คือการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในวงกว้าง และสุดท้าย เรื่องทั้งหมดนี้มันจบลงยังไง แหล่งข่าวเขาชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแล้ว แต่ปัญหามันกลับยังไม่ถูกแก้ไข และประเทศก็ยังคงรอคำตอบอยู่ ข้อมูลนี้ก็น่าสนใจครับ มันแสดงให้เห็นว่าแม้บทบาททางการเมืองโดยตรงของทั้งสองท่านจะเปลี่ยนไปแล้ว ท่านหนึ่งก็ไปดำรงตำแหน่งองคมนตรี อีกท่านก็ยังคงถูกตั้งคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ แต่ปัญหาที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันยังคงอยู่เหมือนเดิม บทสรุปจากแหล่งข่าวก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังคงเป็นเรื่องปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เรื่องในอดีต และการรุกล้ำอธิปไตยที่ว่ากันเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และนี่คือคำถามสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ ที่แหล่งข่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ มันเป็นการตั้งคำถามที่กระตุ้นให้เราต้องคิดตาม แล้วก็เรียกร้องหาความรับผิดชอบต่อปัญหาที่มันยังค้างคาใจคนทั้งประเทศ และยังรอคอยคำชี้แจงอย่างเร่งด่วนที่สุดครับ